กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับร้านมรดกพระเครื่องมีพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคมาแบ่งปันนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ บูชาองค์ละ แปดร้อย บาทนะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ สององค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ หนึ่งองค์ก็ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้บอกได้เลยว่าครับ เนื้อสวยมากครับ เนื้อสวยมากนะครับ นี่ครับ ดูครับ องค์แรกเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งเลยนะครับ ผมจัดเด็ดๆสวยๆมาให้พี่ๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อมวลสารนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดูครับ จัดเด็ดๆมาให้พี่ๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูเนื้อครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีเม็ดข้าวสุก เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อเน่าๆช้ำๆนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยครับ เนื้อสวยจริงๆนะครับ นี่ครับ ดูครับ เนื้อเน่าๆเลยครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ โอ้โห เนื้อสวยจริงๆครับ นี่ครับ ดูครับ วันนี้นะครับ โอ้โห จัดชุดเด็ดมาให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับ นะครับ ดูครับ โอ้โห เนื้อสวยจริงครับ องค์นี้นะครับ แปดร้อย บาทนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยมากครับ เนื้อเก่าจัดนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าจัดดูเม็ดมวลสารครับ ดูครับ เป็นมวลสารพระซุ้มกอนะครับ ดูครับ วัดระฆังนะครับ ยุคต้นนะครับ องค์นี้ซุ้มมีรอยบิ่นนะครับ ดูครับ ซุ้มใหญ่ตั้งเลยนะครับ นะครับ ซุ้มใหญ่ตั้งนะครับ มีเหมือนแร่อยู่ในเนื้อด้วยนะครับ นี่ครับ เหมือนแร่อยู่ในเนื้อด้วยนะครับ เป็นเหมือนสะเก็ดแร่นะครับ นี่ครับ ดูครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ เนื้อเก่าจัดครับพี่ นะครับ เนื้อเก่าจัดเลยครับ ดูครับ มวลสารพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ โอ้โหองค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่สองนะครับ ดูนะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับ เนื้อพระซุ้มกอ เนื้ออิฐตามเจดีย์เก่าๆนะครับ ที่ ท่านสมเด็จโตได้ นำมาเป็นมวลสารนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ เป็นองค์ที่สามนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เก่ามากครับ ด้านหลังเนี่ยมีรอยนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้รับชมเป็นองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ ส่องมาครับ เห็นเนื้อมวลสารเลยครับ นี่ครับ ดูครับ มี หดตัวนะครับ นี่ครับ ดูครับ เนื้อในนะครับ ดูครับ สวยมากครับ องค์นี้ครับ สวยในแบบฉบับของเขานะครับ มีความเก่า ความคลาสสิก มี บิ่น มี ลานนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ความสวยในแต่ละองค์เนี่ย แตกต่างกันไปนะครับพี่นะครับ ดูครับ โห มวลสารเม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ องค์นี้ครับ องค์ที่สามนะครับ อ่า สามองค์ สองพัน บาทนะครับ องค์ไหนก็ได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ต่อมาองค์นี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เป็นพระพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ ดูครับ เป็นพระพิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ ดูครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับ มีเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับ ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวนะครับ นะครับ ดูครับ มีมวลสารนะครับ ซุ้มหนา ซุ้มกลมหนานะครับ หดตัวเป็นเกลียวนะครับ เนื้อมีมวลสารนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ ดูครับ โห ดูเนื้อครับ อย่างนี้นะครับ คนรุ่นเก่าก็เรียกว่า เนื้อเน่านะครับ เนื้อเน่า เนื้อช้ำนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยทำให้พระสมเด็จเนี่ย ดูง่ายนะครับ ผมบอกเลยว่า พี่ๆท่านใดได้ไปนะครับ นี่ครับนำไปอาราธนาขึ้นคอได้เลยครับ ส่วนด้านนี้ครับจะเห็นเป็นเหมือนรอยปาดนะครับปาดด้วยตอกนะครับเห็นไหมรอยเฉียงๆนะครับ นี่ครับดูครับเนื้อช้ำๆนะครับดูครับมีรอยหนอนด้นปูไต่นะครับ ดูครับ นี่ครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับองค์นี้ครับองค์เลขที่สี่นะครับ จัดได้เลยนะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับสามองค์ สองพัน นะครับราคาพิเศษนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ปิดยอด สองพัน นะครับผมให้สามองค์เลยนะครับ ส่งฟรีนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็น พระสมเด็จยุคปลายนะครับยุคปลายปีพศ สองสี่ศูนย์แปดนะครับ นี่ครับสมเด็จบางๆนะครับสำหรับองค์นี้ครับ ตามตำราครับสมเด็จบางนะครับนางหนา ท่านว่าไว้นะครับ อันนี้บางๆนะครับยุคปลายนะครับบางๆ เนื้อหานะครับดูครับ นี่ครับเนื้อหา ตามตำรานะครับ เนื้อเก่าจัดจ้านนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับดูครับมวลสารครับ เนี่ยครับซุ้มเนี่ยหดตัวนะครับ ซุ้มหดตัว นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเก่าจัดนะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เนื้อเก่าจัดนะครับ นี่เขียนด้านบนว่าโตนะครับ นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสองห้าศูนย์แปดนะครับ ดูเนื้อนะครับโอ้โหเนื้อครับดูครับ นี่เป็นเนื้อมวลสารนะครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ ดูครับด้านหลังนะครับ ก็มีร่องรอยของ การหดตัวนะครับเห็นไหมครับการหดตัวของมวลสารนะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับดูเนื้อมวลสารครับ นะครับ เก่านะครับคลาสสิกแตกต่างกันไปแต่ละองค์นะครับ มีมวลมะมวลสารเยอะมวลสารน้อยนะครับแล้วแต่องค์แล้วแต่วาระในการ สร้างนะครับ อย่างนี้ เขาเรียกว่าแก่ปูนนะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีรอยปูไต่นะครับ เนื้อช้ำๆเลยครับด้านหลังครับ นี่ครับ องค์ที่หกนะครับต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่เจ็ดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับส่องมามีมวลสารขึ้นเลยครับ องค์นี้เป็นองค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆนะครับมวลสารนะครับดูครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับเม็ดอิฐเม็ดปูนตามเจดีย์เก่าๆนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มวลสารครับ นี่ครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเนื้อเก่าๆถึงยุคนะครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดได้ไปนะครับอาราธนานะครับหรือ ก่อนอาราธนาเนี่ย สวดมนต์นะครับเป็นคาถาชินบัญชรนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับแล้วก็ ครอบครัวด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่เจ็ดนะครับ แปดร้อยบาททุกองค์นะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นองค์ที่แปดนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับ พิมพ์ปกโพนะครับดูเนื้อครับพี่ นี่ครับเนื้อแบบนี้เลยครับเนื้อเก่าๆนะครับ นี่ครับมีมวลสารนะครับอยู่ด้านในนะครับ สวยมากครับสำหรับองค์นี้ครับ อย่าไล่กันที่ซุ้มก่อนเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นมวลสารเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับ เห็นไหมครับดูครับ นี่ครับดูครับ พิมพ์ทรงสวยเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงสวยเลยนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหเนื้อสวยมากครับ นี่ครับดูเนื้อครับ นี่มีรอยหนอนด้นนะครับเนื้อนี่ครับโอ้โหดูครับ สวยงามครับพี่องค์นี้ครับองค์ที่แปดนะครับพิมพ์ปกโพครับต่อมาองค์ที่เก้าครับพี่องค์ที่เก้าครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ฐานแซมสองชั้นครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ อกไหล อกล่ำไหลตรงเลยนะครับพี่ นี่ครับอกล่ำไหลตรงมีมวลสารนะครับ ซุ้มหดตัวนะครับ นี่ครับเห็นไหมซุ้มหดตัวนะครับ เกิดจากความเก่านะครับพี่นะ นี่ครับเกิดจากความเก่านะครับ แบบนี้นะครับ นี่มวลสารนะครับพี่โอ้โหสมเด็จ สวยๆนะครับผมเนี่ยคัดมาแล้วนะครับพี่นะ ให้พี่พี เอฟ ซี นะครับได้ ศึกษาบูชากันนะครับพี่นะครับของดีๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับสวยๆครับพี่องค์ที่เก้านะครับพี่นะครับ ต่อมาครับองค์ที่สิบนะครับองค์นี้นะครับแตกลายงานะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังแตกลายงานะครับ แตกลายงาเป็นลายชามสังคโลกเลยนะครับ นี่ครับ แตกลายงาเป็นลายชามสังคโลกเลยครับ ส่องไปเลยครับดูครับมีเม็ดมวลสารเป็นก้อนเลยครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับพี่นะครับ ดูครับ เม็ดมวลสารเป็นก้อนเลยนะครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับดูครับโอ้โห สวยๆแบบนี้ครับพี่นะครับ เนื้อมีเม็ดมวลสารนะครับดูด้านหลังครับโอ้โห ด้านหลัง เก่ากว่าด้านหน้าเข้าไปอีกนะครับพี่นะครับดูครับด้านหลังเนี่ยพระเนี่ยจะสัมผัสเนื้อนะครับ ความเก่าความช้ำเนี่ยครับยิ่งทำให้ดูง่ายนะครับความเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับดูเลยครับเม็ดมวลสารมีนะครับมีรอยหนอนด้นนะครับ นี่ครับ เก่านะครับแบบนี้นะครับถ้าเก่านะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ องค์ที่สิบนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าองค์นี้เป็นองค์ลุงพุธนะครับองค์ลุงพุธนะครับ องค์นี้นะครับมีรอยบิ่นด้านล่างนะครับ ดูเนื้อในครับโอ้โหพี่ดูดิ นะครับพี่ดูเนื้อดิพี่วัดระฆังนะครับถึงยุคนะครับดูครับ เห็นไหมครับเนื้อด้านในนะครับมีเนื้อมวลสารนะครับ ดูครับโอ้โหพี่ๆนะครับโชคดีนะครับ ที่ได้องค์นี้มานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับ ซุ้มหดตัวนะครับซุ้มหดตัวนะครับ เป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับดูเนื้อมวลสารนะครับ เนี่ยครับดูเนื้อมวลสารดูความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูร่องรอยของการ เซตตัวหดตัวนะครับ ของเนื้อพระนะครับดูครับ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นเนื้อมวลสารเม็ดพระซุ้มกอนะครับ รอยหนอนด้นนะครับรอยปาดเนื้อมวลสารนะครับโอ้โหเนื้อ ดูเนื้อครับพี่นะครับดูครับ เห็นไหมครับนี่ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อเก่าเลยครับองค์นี้เป็นองค์ลุงพุธนะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับเป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับ วัดระฆังนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับดูครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูเนื้อครับพี่ ซุ้มหดตัวนะครับซุ้มหดตัวนะครับ เนื้อฉ่ำแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ เก่าแก่งนะครับพี่นะเก่าแต่แก่งนะครับ ดูครับเก่าแก่งนะครับดูครับนี่ เห็นไหมครับ วงแขนเนี่ยหดตัวเข้าไปด้านในเลยครับพี่นะ นี่ครับ เก่าช้ำแบบสวยงามนะครับ นี่ครับดูมวลสารครับเม็ดพระซุ้มกอครับ สวยมากครับองค์นี้ครับองค์ที่สิบสองนะครับเป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับ ต่อมาเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้นะครับ นี่เนื้อ สวยนะครับแตกลายงานะครับ ดูครับเนื้อมวลสารครับ ดูครับร่องรอยของความเก่าความ เป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้นะครับพี่นะครับ นี่ครับ ต้องมีไว้ขึ้นคอหรือมีไว้ติดบ้านสักหนึ่งองค์นะครับพี่นะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาพระสมเด็จนะครับเก่าๆเนื้อถึงยุคนะครับ เนื้อมีมวลสารนะครับ นี่ครับวันนี้ผมได้นำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี บูชานะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูเนื้อดิพี่ นะครับพี่ๆดูนะครับ สมเด็จสวยๆแบบนี้ครับพี่นะครับ นี่ครับสมเด็จสวยๆแบบนี้ครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นรอย รอยลานเลยนะครับเนี่ยรอยลานเก่าเลยครับพี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่ เป็นรอยลานนะครับ นะครับ ไม่มีการหักนะครับ องค์นี้ไม่หักนะครับ นี่ครับ เห็นไหมไม่มีรอยหัก ไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยหักนะครับ มีแค่ลานเฉยๆนะครับพี่นี่ครับ ลานด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นรอยขีดนะครับพี่นะ อ่า เป็นรอยขีดเฉยๆนะครับ แต่เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อสวยมาก องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ที่สิบสี่นี่เป็นพระสมเด็จ หลังอักษรจีนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จหลังอักษรจีนนะครับ ดูครับ เนื้อวัดระฆังนะครับ มวลสารเดียวกันกับวัดระฆังนะครับ นี่ครับ สมเด็จโตได้สร้างให้กับลูกศิษย์ชาวจีนนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ดูครับ บางองค์เนี่ยครับ ต้องบอกว่าบางองค์เนี่ยเนื้อ เนื้อเนี่ยแบบดูง่ายกว่าองค์ที่ ไม่มีอักษรอีกนะครับ นะครับ มีเนื้อมวลสารนะครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ สร้างในวาระของ อ่า เป็นตระกูลชาวจีนนะครับพี่นะ นี่ เป็นตระกูลของชาวจีนท่านหนึ่งนะครับ เป็นลูกศิษย์ สมเด็จโตนะครับ นี่ครับ ตามประวัตินะครับ แบบนี้เลยครับ ดูครับ โอ้โห ดูเนื้อครับ สร้างให้กับครอบครัวชาวจีนครอบครัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นอักษรสามตัวแบบนี้ครับ น่าจะเป็นชื่อลูกชายของเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ องค์นี้ครับ แปดร้อยบาทนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้เป็นองค์ปิดทองนะครับ เนื้อแตกลายงาเลยครับ นี่ครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับ เนื้อมวลสารเนี่ยเก่าจัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีการแปะทองเป็นแปะทองเก่านะครับ ดูครับ เนื้อครับ ด้านหลังนะครับ เป็นรอย หลักการปาดพระนะครับ ดูครับเนื้อมวลสารนะครับ เป็นก้อนเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งองค์แปดร้อยบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สององค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีนะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ